ถ้าใช้ล้อและเพลา ในการยกวัตถุขึ้นในแนวดิ่ง จะรู้สึกได้ว่าวัตถุมีน้ำหนักเบากว่าปกติ เราสามารถอธิบายการทำงานของคานได้ดังนี้ ถ้า F1 เป็นแรงที่ให้กับล้อหรือเครื่องกล ส่วนแรง F2 เป็นแรงที่ได้จากเพลา ในการยกของ เพลาจะยกของได้ แรง F2 จะต้องมีขนาดอย่างน้อยเท่ากับน้ำหนักของวัตถุหรือ mg ถ้าวัดระยะทางของการดึงของแรงที่ให้ F1 กับแรงที่ได้จากเครื่องกลในการยกของ F2 ให้เป็นระยะทาง S และ H ตามลำดับ จะพบว่าระยะ S ต้องมากกว่าระยะ H เสมอ เพราะขนาดของล้อใหญ่กว่าขนาดของเพลา เมื่อพิจารณางานที่แรงแต่ละแรงทำ และจากหลักการคงค่าของพลังงาน งานที่ให้กับเครื่องกลต้องเท่ากับงานที่ได้จากเครื่องกล หรือ F1 คูณ S เท่ากับ F2 หรือ mg คูณ h เนื่องจาก ระยะที่เราดึงล้อ S มากกว่าระยะที่เพลายกของ H จะได้ว่า แรงที่ให้กับเครื่องกล F1 ต้องน้อยกว่าแรงที่ได้จากเครื่องกล F2 หรือ mg แสดงว่าล้อและเพลาเป็นเครื่องกลที่ผ่อนแรงได้ นั่นคือแรงที่ได้จากเครื่องกล มากกว่าแรงที่ให้กับเครื่องกล